ค่ะดิฉันจีดีหฤทัยชัยเสนาค่ะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยโสมเกาหลีตัดกูจักตราแปรงสีฟันคู่นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักสมาชิกพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะท่านทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทยนะคะท่านได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กเพราะท่านประทับใจในสินค้านะคะท่านประทับใจสินค้านะคะรายการอยู่ในตัวนี้ค่ะรายการอะไรบ้างนะคะมาทำความรู้จักกับท่านเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสุรชัยอินเจริญค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนะคะก้าวเข้ามาธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะเห็นว่าประทับใจในสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะครับเพราะว่า ผมสายตาเนี่ยตาพร่ามัวมองไม่เห็นมองไม่ชัดนั่งอยู่ใกล้ๆกันก็มองไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
ผมไปเอ็กซเรย์ ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ 50% แล้ว เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอตาจึงจะมองไม่เห็นตาจะบอด แล้วขอโทษทีเท้าซ้ายผมนี่ก็ชาไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
เท้าขวาสะโพกข้างขวานี่ก็เป็นกระดูกทับเส้น
ค่ะ
มันเป็นหลายๆอย่าง รวมกันอยู่ในตัวผม ตาผม หมอบอกว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอตาจึงมองไม่เห็น
ค่ะ
แต่พอ ผมก็ ไอ้ผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่ว่าดีจะรักษาผมให้ตามองเห็นได้ผมก็ซื้อมาทาน แล้วปกติ ทานไปหลายๆอย่างมันก็ไม่หาย กับตาผมก็ยังมองไม่เห็นเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งผมไม่ได้เจอกับบุรุษท่านหนึ่ง เขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาดีมาก ผมก็เลยเปิดใจ ว่าลองมีสักอย่างใช่ไหม
ที่
นะ
คุณหมอสุรชัยลองนี่มีสินค้ารายการไหนบ้างคะ
ก็มีเคดีครับ
พอลีน่าเคดีขวดนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแล้ว
แล้วก็ไนติก้า
มีอะไรบ้างคะ ค่ะตัวไนติก้านะคะตัวนี้นะคะ
แล้วก็ G-Back ครับ
G-Back ค่ะ นี่นะคะ G-Back คือนี้ แล้วก็เป็นแบบแคปซูลนะคะแคปซูลจะเป็นแบบนี้นะคะ G-Back ค่ะคุณหมอทานยังไงคะวิธีทาน
วิธีทาน3วันแรก
ค่ะ
ก็ให้ทานครึ่งฝานะครับ
ค่ะ
ครึ่งฝาบวกกับแคปซูล1แคปซูล
ค่ะ
นะครับ3วันแรก ทีนี้ว่า อย่างน้ำเนี่ย เป็นสมุนไพรอย่างน้ำเนี่ย ผมตาผมก็มองไม่เห็น
ค่ะ
เราจะทานครึ่งฝาจะทานยังไง ผมก็เลยปริมาณเอา กะปริมาณเอาว่า
ค่ะ
ยกขวดดื่มเลย
ค่ะ
นะแต่แคปซูลเราก็กินตามปกติ
ค่ะแล้วคุณหมอเนี่ยค่ะทานกี่วันคะรู้สึกว่าดีขึ้นเกี่ยวกับสายตา
ผมทานไปได้5 วัน สายตาผมก็มองเห็นชัดเจนแล้ว5 วันนะครับตั้งแต่วันที่25 ธันวาถึงวันที่30 ธันวา ตาผมมองเห็นแล้ว
ทาน5 วันรู้สึกว่าดีขึ้น
ทาน5 วันรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากเลยแหละ
นะคะ ค่ะ ให้คุณหมอนะคะฝากความประทับใจนะคะหลังจากว่าประทับใจสินค้าของโสมเกาหลีตังกุยจับแล้วนะคะว่าจะฝากความประทับใจเนี่ยค่ะจากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพหลายๆนะคะปัญหาสุขภาพคุณหมอจะฝากนะคะข้อมูลตรงที่บอกว่าสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับนะคะฝากข้อมูลนิดนึง
ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผมขอแนะนำให้ว่าสมุนไพรของบริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ดีจริงๆครับ ผมได้ประสบการณ์จากตัวเองมาแล้ว ผมจึง อยากจะให้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หันมาลองรับประทานสมุนไพรของบริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ดูนะครับ เราจะสดใส จากภายใน สู่ภายนอกนะครับ ผมกล้าการันตีเพราะว่า ผมเอาตัวผมเองเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้หันมารับประทานสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันนะครับ
ค่ะนี่นะคะคืออีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่ท่านได้ทานสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับแล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยต้นตำรับราชันแห่งสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ